สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาถ่ายทำวิดีโอนะครับ ก็คือสวน พี่โชคนะครับ ว่าใช้กับปาล์มเอาอาหารพืชคิวเพรนเนี่ยไปใช้กับปาล์มแล้วเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่โชคแนะนำตัว นะครับ แล้วก็ที่อยู่แล้วก็ใช้อาหารคิวเพรนเนี่ยจากใครแนะนำแล้วใช้แล้วเป็นยังไงเอานะครับเชิญว่า
ครับ
เจ้าของที่ใช้จริง
ครับก่อนอื่นก็ผมจากห้องบ้านครับก็วันนี้ภูมิใจนะครับ
แน่ดัง
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ทำไรนะคุณที่ที่ป่ายอมนะครับ ก็ต้องพูดเรื่องจริง ก็ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณอาจารย์จักรพงศ์นะครับนะที่มาแนะนำอาหารพืชตัวนี้ ผม นายจุกดีสีแก้วอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หมู่ที่เก้าตำบลบ้านเปล่า อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับ การในความรู้สึกของส่วนตัวนะครับ เหล็กหรือนองมาที่บ้านทั้งหมด ผมไม่เป็นคนเชื่อนะครับ ไม่เชื่อครับ ผมเชื่อสิ่งที่ไม่ฮกนะครับนะสักวันหนึ่ง จนกระทั่งว่าในที่สุด ผมก็มาทดลองใช้นะครับครั้งแรกนะคือหนึ่ง ส่วนตรงเนี้ย ปรากฏมาว่ามา เขี่ยวปาล์มได้ครั้งที่สี่ ครั้งแรกนะครับเกี่ยวปาล์มได้แก่สองร้อยเจ็ดสิบโล แล้วก็มีหลักฐานนะมีใบซื้อค่ายของอ่า ลันเทปาล์ม นะครับพอกลางตีสอง เกิดมามาได้แต่เท่านั้นเหล่าผมก็นึกไม่ค่อยสบายใจนะครับเพราะช่องกลาง เท้ากัน แต่พอกลางตีสามนะครับ ปาล์มเพิ่มขึ้นมา พอปาล์มเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ผมต้องเก็บหลักฐานไว้นะครับ ไว้ไว้ไว้ดูว่าเทียบของวันเวลากับครั้งที่หนึ่งที่สองที่สาม จนกระทั่งมาวันที่สี่ ครั้งที่สี่นะครับอ่าปาล์มเนี่ยเพิ่มเป็นสองร้อยอ่าเจ็ดสิบตัน อ่าช่อง หกร้อย
หกร้อยเจ็ดสิบโล
หกร้อยเจ็ดสิบ
หกร้อยเจ็ดสิบโลครับ
กิโลครับ นะ
จาก
กาแม่บ้านของผมเนี่ยครับ
จาก จากร่องรอยเจ็ดสิบโลเป็น
นะ จากสองร้อยเจ็ดสิบโล
เป็นหกร้อยเจ็ดสิบ
แม่บ้านของผมเนี่ยสามารถ สั่งซื้อเองนะ โดยผมเองเนี่ยก็ลอยโจรต่ำไปยักถือว่าในช่วงตรงเนี้ย ต้องคนข้างเคียง
ก็เลยซื้อเพิ่มมา
นะ เขาเล่เขาเล่เหตุการณ์ว่ามันดีจริงหรือไม่ นี่จุด คนที่มาเขี่ยวปลาไม่พร้อมเนี่ยครับ มายืนยันบอกว่า เขา จะเข้าไปรวมกันเพราะเขาก็มีปลาเหมือนกันแต่จะในนามคนอื่นผมว่าตรงนี้ยังไม่ไม่ได้นะครับโอ้เหตุผลผมบอกว่า อาจารย์จักรพงศ์เขามาเชิญนะทีผมอีอีตรงนี้ก็ลำบากใจเล่นตรงๆเลยนะผมบอกว่าเล่นตรงๆก็สักวันหนึ่งนะผมบอกว่าคอยประจานานายนะ ก็ต้นใจบอกก็ต้นใจแล้วถือว่าเขาคนที่มาเกี่ยวปามผมเนี่ย